เป็นวันตรุษจีนนะคะ ซึ่งเกาหลีเนี่ยก็มีเหมือนกันค่ะ
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along?
เย้ Happy New Year
Happy New Year!
<laughs> นี่เป็นวันตรุษจีนนะคะ ซึ่งเกาหลีเนี่ยก็มีเหมือนกันค่ะ What day is today นะ
Yes, day.
Today
Today, Friday.
<laughs> New Year Day ซอลลาใช่ไหมคะ
Ah, 설날, New Year.
ซอล ลา New Year อ่าฮะ นี่
We said Chinese New Year 설날.
ใช่ วันตรุษจีนนั่นเองค่ะทุกคน นี่เลย
Mm.
ที่สมาคมเกาหลีเขาก็จะให้กล่องอันนี้มานะคะ กับชาวเกาหลีที่อยู่ในไทยนั่นเอง
And talk together.
แล้วก็โอ้
Talk
ให้ต๊อกนะคะ ต๊อกเนี่ยมีmeaning มีความหมายด้วย ก็คือถ้าใครกินต๊อกเนี่ย ก็จะอายุยืนนะคะ
two.
นี่ต๊อกแบบนี้เลย โอเค
Okay.
เรามาเปิดดูข้างในกันดีกว่านะคะ
This meaning
อ่าฮะ
어, ภาษาเกาหลี
ภาษาเกาหลี
함께하면 이겨낼 수 있습니다.
อ่าฮะ
เราจะผ่าน
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
ใช่
แล้วก็새해 복 많이 받으시고 힘내세요.
อ่าฮะ
어, สวัสดี สบายดี สบายดีปีไหน
ปีไหน ปีหน้า
ปีหน้า สบายดีปีหน้า
<laughs>
สู้สู้
สู้ๆโอเค มีความสุขมากๆนั่นเองค่ะ
Okay.
ปีหน้า
This year,
อ่า
tiger,
ใช่ ปีใหม่ นี้ก็เป็นปีเสือนั่นเองค่ะ
tiger symbol, right?
นักษัตรของเกาหลีกับจีนก็คืออันเดียวกันนั่นแหละเนาะ ปีเสือปี 2022 ค่ะ เรามาเปิดดูข้างในดีกว่านะคะ โอเค
Okay.
โอ้ฝนเริ่มตกแล้วทุกคน
Open.
เปิดกัน
Okay.
Which way?
Open here.
อ๋อ
Can see?
Yes.
Can see there?
Wow. Have to do.
Wow.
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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้โอป้าทำ
Mm.
โอ้ใหญ่มากทุกคน อุ้ยมีซองอะไรด้วยค่ะ ต้องยกขึ้นมาแบบนี้
Shit.
โอเค แบบนี้นะคะ
Oh, here.
อุ้ย
They have letter.
มีจดหมายด้วยค่ะทุกคน
Wow, 100 baht.
โอ้100 บาท แล้วอะไรอ่ะ อันนั้นน่ะ
And letter inside.
Letter inside.
Every Korea took one, took con, took on.
คนเกาหลีทุกคน
Mm. Susu this year and Susu next year and
สู้ๆ
Happy New Year.
Happy New Year นะคะ โอเค นี่เขาให้อะไรมาคะ ข้าวเกาหลีนะคะ
Curly rice.
เป็นเม็ดเล็กๆเลยประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นซอสนะ คะอ๋อ
Sesame oil.
sesame oil ก็คืองานะคะ น้ำมันงาประมาณนี้ อ่ะโคจูจัง อันนี้อะไรคะโอป้า
Miso, miso.
คล้ายๆมิโซะซุปนะคะ เป็นคล้ายๆซุปเต้าเจี้ยว ประมาณนี้
Not soup.
Soybean นั่นเอง
Okay.
ทูน่าให้มาสองอันเลย นี่ทูน่าฝนตกแล้วฝนตกแล้ว เราต้องรีบนะ
Soy sauce. Korean soy sauce.
soy sauce นะคะซีอิ๊วคล้ายๆซีอิ๊วขาวบ้านเรานั่นเอง แล้วก็มาม่า อันนี้คล้ายๆมีห้าอันโอป้าบอกว่ามันเป็นเหมือน
Rice.
snack นะคะ เหมือนเป็นมาม่าที่เอาไว้กินเล่นได้
Snack noodle.
Snack noodle ประมาณนี้
อร่อย
เย
For snack.
้เท่านี้เลยทุกคน ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ <laughs> บ๊ายบา
Okay.
ย
Happy New Year, everyone.
Happy New Year ค่ะ สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะ
สบายดีปีหน้า
สบายดีปีหน้า <laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ
Are we swimming soon?
โอเคโอป้าจะไปว่ายน้ำแล้ว